โอเคครับผม ยินดีต้อนรับชมทุกท่านเข้าสู่ เกมนะฮะเกมนะครับ โอเค ผมมารีวิวเกมที่ทุกคนก็เล่นนะครับ เห็นเสียงเพลงแบบนี้แล้ว เราคงนึกถึงเกมที่ว่าอาจ ชื่อยาวเป็นตะโหโล ยาวเป็นไมกิโลเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เราต้องทำเสียงให้เหมือนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดมาก มีคนหนึ่งนะครับได้ทำการฆาตกรรม ซึ่งได้ทำการ เขาคนที่โดนฆาตกรรมนี่ได้ทำการซื้อรองเท้าใหม่ของ Adidas มานะครับ หลังจากนั้นแล้ว ก็เกิดเหตุสลด ขี้ตมหล่นใส่รองเท้าเขา เขาก็เลยตายห่าเรียบร้อย นะครับ มันเกี่ยวไหมเนี่ย โอเคครับผมเล่นเลย ไม่ได้ห้ามเสียเวลานะครับรีวิว โอ้ baby ไม่เข้าใจ I ไม่เข้าใจเมื่อไรมันจะให้ I เล่น โอ้โยโย่นี่คืออะไรเอ่ย กดให้มั่วเลย โฮโฮโฮนี่คือนี่ยิงมั่วไร นี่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 ไม่เฮ้ยลูกกระสุนไม่มีจำกัดนะครับ บัดเด้มีใครอยู่ไหม ไม่มีช่างหัวมัน ว้ายอารวาสอารวาสไม่ใช่บ้านกูเว้ย จอคอมแตกโอ้ยเย็ดเค จอคอมแตกเลยครับผู้ชม นะครับ เห็นแล้ว เนี่ยเกมนี้ได้เล่นอยู่ในคอมนี่มันโคตรๆนะครับท่านผู้ชม มันจริงๆนะครับเกมนี้เนี่ยถ้าใครได้เล่นแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเกมที่ของพระเจ้ายังต้องเรียกว่า โอ้ my god เลยทีเดียวนะครับ เนี่ยเก็บเงินไว้ซื้อปืนนะครับ ฮัลโหล บัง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 ไม่รู้ยิงทำไมนะครับ โอ้ย วัดเด้มีใครอยู่วอ วัดเด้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 เด้เด้ง่าปืนลูกปืนเยอะเว้ย ยิงมั่วนะฮะ ลูกปืนเยอะยิงมั่วนะฮะ ถ้าไม่มีลูกปืนนี่รับรองว่าหนีตายกันเลยทีอ้อย ซอโอโยโย มันมาได้ยังไงมันมีอะไรอยู่ในนี้หรือไม่ โอเค นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะฮะให้เราเข้าไปทำไม โอ้ยสีแดงสีเหลืองสีทองยังกับหวยออกนะครับ โอเคฮะเราต้องเซลฟี่กับมันแล้ว เซลฟี่
Selfie. Oh my God!
ใช้โหมดนี้แล้วโหมดจอห์นซีน่ายา ยลอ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 ยจอห์นซีน่าบอกว่า จอห์นซีน่าจอห์นซีน่าจอห์นซีน่าจอห์นมันเยอะ อ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกแล้วว่าอย่าเข้ามายุ่ง โอ้เบเบ้ ชนะครับผม เนี่ยเราชนะมันเรียบร้อยนะครับ โอ้โหเราใช้โหมดจอห์นซีน่าไปเรียบร้อยนะครับ เยสสีตอบโนทำเบลอะไร no นะเอ็นไลสักหน่อย มารีวิวเท่านี้มันใช่หรือนะครับ โอเค กดยังไงอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวนะตอนนั้นผมกดยังไงวะ แน่กดไม่เป็นเสือกกดออกอีกโอ้โห โอ้เบบี มันเป็นยังไงนี่ yes โอ้เบบี ให้กูกดซื้อก่อนสินะ นี่กดมั่วกดรัวยังกับบอยแบนด์ <sighs> โอเคครับผู้ชม วันนี้เข้าสู่ช่วง ล่าท้าผีกับภารกิจ ฆ่าตายให้หมดฆ่าให้หมดนะครับภารกิจที่ชิบหายมากเลยฮะ ภารกิจฆ่าให้หมดคือภารกิจของเรา ว้าวว้าวเทพว้อยเทพว้อยโหดว้ยมาโดดตรงไหนวะเนี่ย นะครับ ว้ายโหดว้อยนะครับยิงไปเลือดหมดไปนะครับใช้เลือดกัน โอ้เบเบ้คืออะไร แล้วห้องไฟอยู่ที่ไหน โอ้ อุลาล่านะฮะ ห้องไฟ ต้องการห้องไฟ ห้องไฟจำได้ว่าอยู่ในคอมที่มันเดินมาตรง อุลาล่ามันมาแบบสั้นๆเลย เป็นไง นะครับเรามีหน้าที่คือวางระเบิดนะฮะเป็นภารกิจ มันคือหน้าที่ของ I am the fat boy ยิงเลย ไม่รู้ยิงทำไมนะครับแต่ยิงเฉยๆนะครับร็อกนะฮะร็อกนะฮะโอเค โอเคโอเคโอเคยิงมั่วแต่ไม่ได้อะไรเลย นะครับเปิดมั่วเลย ได้เงิน200นะครับโอ้ยไปซื้อเกาะซื้อปืน ยังกับคนล็อกหนึ่งคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวยิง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  นะครับได้เวลาไปเอาอะไรนะไอ้ที่อันที่ผมเมื่อกี้ มันมีอะไรสักอย่างให้เราไปเอานะครับ โอเคแกได้ตามคำขอ อ้าวไอชิบกาย เปิดให้กูนะฮะพี่ทำไมนะไม่รู้เนี่ย นะครับรอบตัวเรานี้สุดเจ๋งมากมีเรดาร์ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม นี่ครับฆ่าตัวตายแบบอันล็อก เสกยิงไม่ได้อีก อะไรติดคอวะเนี่ย กินทาโก้นะฮะ โอเคฮะ เราได้ทำการมาแคสเกมนี้คือเราเนี่ย กินข้าวเรียบร้อยทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว มึงเปิดดิเว้ย นะครับ กินข้าวกินอะไรเรียบร้อยเราถึงได้ทำการมาแคสนะฮะ What ตายห่าเลย โอ้เบเบ้ตายเลย นะครับ กดดิ เนี่ย จะเริ่มต่อใช่ไหมนี่ มีโฆษณาอีกชิบกาย อย่างกับจัสตินบีเวอร์ เวอร์ ไอเวอร์เอ้ย นะครับ โอ้ ใน แน่ฮะ รอมันโหลดก่อนนะครับ โอรันลานะฮะ มารีวิวเฉยๆนี่เนาะนะครับ มารีวิวนะฮะ ถ้าใครอยากเล่นนี่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แต่จริงแล้วมีคนเล่นไปหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับผมเนี่ย ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผม โอเค ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามผมทางเพจด้วยนะครับ โอเคครับผม See you again แต่ไม่ next time นะครับ วันนี้ปวดหัวอย่างแรงเลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บๆ